สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่คอนโดไมอามี่บางปู Beach Front Condo นะคะ อยู่ที่ห้อง 1278/13 ค่ะ ที่ Sayrung ประกาศขายคอนโดนะคะ ตอนนี้คือ Sayrung ย้ายออกจากห้องเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คือ Sayrung มีคนมาเช่า แต่ว่าเขาเช่าสั้นๆ แค่ 2 เดือนนะคะ แต่ Sayrung ก็เลยถือโอกาสนี้ในการ move on ออกจากห้องเลย เพราะว่าเราต้องการหาคนเช่าแล้วก็หาคนซื้อคอนโดอยู่แล้วนะคะ คลิปที่ Sayrung จะรีวิวจากนี้ก็คือจะให้ดูภายในห้องทั้งหมดเลยว่า ห้องคอนโดไมอามี่บางปู Beach Front Condo บ้านเลขที่ 1278/13 เนี่ยนะคะ มีพื้นที่ขนาด 40.5 ตารางเมตร เราเข้าไปชมกันค่ะว่าพื้นที่ขนาด 40.5 ตารางเมตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ พอเข้าประตูมานะคะ ประตูจะมีระบบล็อก 2 ชั้นนะคะ มีข้างล่างแล้วก็มีข้างบน มีล็อก 2 ชั้นนะคะ แล้ว Sayrung ก็ใส่ไอตัวกันแมลงไว้ให้แล้วนะคะ ตัวกันแมลง Sayrung สวมไว้ให้แล้ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นม้านั่ง แล้วก็เป็นตู้รองเท้าในตัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นม้านั่งด้านหน้าห้องนะคะ ด้านหน้าห้องตรงนี้จะเป็นม้านั่ง แล้ว Sayrung ก็ดีไซน์ให้เป็นตู้รองเท้าในตัว แล้วก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นให้นะคะ เครื่องดูดฝุ่นให้ตัวหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ซื้อ Sayrung ขายทั้งห้องเลยนะคะ อุปกรณ์ที่คุณจะเห็นในห้องจอดจากนี้ทั้งหมดเนี่ยขายหมดเลยนะคะ เครื่องดูดฝุ่นให้เครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีโต๊ะกินข้าว ซึ่งโต๊ะกินข้าวชุดนี้เป็นชุดที่แถมมากับโครงการนะคะ มีเก้าอี้ 4 ตัว มีโต๊ะ 1 ตัว ตัวนี้แถมมากับโครงการ แต่ว่ามานั่งตรงนี้เป็นของ Sayrung เองนะคะ ที่ Sayrung move on มาจากห้องเดิมนะคะ ก็เอามา adapt ให้มันเป็นตู้รองเท้า แล้วก็เป็นม้านั่งเล่นหน้าระเบียงนั่งใส่รองเท้าได้อะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ Sayrung จัดให้เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งชุดรับประทานอาหารชุดเนี้ยเป็นชุดที่ทางโครงการของคอนโดไมอามี่บางปูแถมให้มานะคะ ส่วนเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็โต๊ะตัวนี้เป็นของ Sayrung เนาะมาดูด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเห็นประตูนะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีเพดานสูงมากเลยนะคะ อยู่แล้วอากาศโปร่งโล่งสบายค่ะ ด้านนี้นะคะ เราปิดประตูกันนิดนึง เราจะได้แนะนำด้านนี้นะคะ ประตูค่ะ เรียบร้อยด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ built-in นะคะ built-in ตู้นะคะ ตู้ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัว built-in หมดเลยของโครงการนะคะ ส่วนตู้เย็นเนี่ยเป็นของ Sayrung นะคะ เป็นตู้เย็น Haier นะคะ ซึ่งสามารถทำ frozen ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ถ้วยจานชามภาชนะตรงนี้ที่ Sayrung เอาไว้ให้เนี่ย ก็เป็นชุดที่ Sayrung ขายพร้อมเลยนะคะ ขายพร้อมกับคอนโดเลยนะคะ เดี๋ยว Sayrung เปิดตู้ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นชุดที่ Sayrung ขายพร้อมกับคอนโดเลยนะคะเนี่ยค่ะ มีถ้วยจานชามภาชนะ มี Tupperware อะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ ตรงนี้เป็นตัวที่ Sayrung ขายพร้อมกับคอนโดเลยนะคะ ใครสนใจซื้อคอนโดโทรหา Sayrung ได้เลยที่ 0464198 นะคะ อ่ะมาดูตู้ฝั่งนี้ค่ะ นะคะ ตู้ฝั่งนี้ก็มีข้างล่างนะคะ มีข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีหม้อไฟฟ้า มีหม้อหุงข้าว มีครกหิน แล้วก็มีถาดซุปเปอร์แวร์นะคะ แล้วก็มี กล่อง ใส่อาหารเข้าตู้เย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นแก้วนะคะ แล้วก็เป็นภาชนะที่จะใส่อาหารเข้าตู้เย็น หรือว่าใส่กล่องข้าวอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีถ้วยนะคะ มีปิ่นโต แล้วก็มีเหยือกน้ำนะตรงนี้ขายพร้อมกับคอนโดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขายพร้อมกับคอนโดเลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ไมโครเวฟค่ะ ไมโครเวฟของชาร์ปนะคะ ขายพร้อมกับคอนโดเลย ส่วนตรงนี้จะเป็น sink นะคะ เป็น sink สามารถเก็บของได้ sink ตู้ตรงนี้เป็นตู้ sink นะคะ เก็บของได้ ซึ่งพานเนี่ย Sayrung เอาไว้ให้สำหรับเวลาเราไหว้พระ ไหว้พระเอาดอกไม้ใส่ เอาผลไม้ใส่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหาร มีช้อนส้อมนะคะ อันนี้ก็ขายทั้งหมดทั้งเซตนี้พร้อมกับคอนโดเลยนะคะ โอเค อ่ะ เราปิดตู้กัน ทีนี้เรามาดูตู้เย็นนะคะ โอ้เสียงปิดตู้ข้างบนนิดนึง ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นไฮเออร์ฝาบนนะคะ ฝาบนเป็นช่องฟิตนะคะ แต่สามารถที่จะปรับให้เป็นช่องตู้เย็นได้ ก็คือ Sayrung ไม่ค่อยได้กินน้ำแข็งอะค่ะ Sayrung ก็ปรับให้เป็นช่องแช่เย็นนะคะ ซึ่งมันสามารถปรับโหมดได้5ที่5 in 1อะเห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้คือตู้เย็น เดี๋ยว Sayrung ก็จะเอาของกินที่ Sayrung ค้างอยู่เนี่ยออกทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือตู้เย็นไฮเออร์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอเคนะคะ แช่ของได้สารพัดเลยช่องจุเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตู้เย็นไฮเออร์นะ อันนี้เป็นโซนห้องครัวค่ะ ตู้เย็นเป็นตัวที่ Sayrung ซื้อใหม่นะ ส่วนที่เหลือเป็น built-in ของทางโครงการนะคะ มาดูโซนด้านหน้าห้องน้ำค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำสี่เหลี่ยม ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ Sayrung ก็จะมีตู้เล็ก ตู้แล้วก็มีชั้น4ชั้นให้ แล้วก็มีกระจก มีพัดลม แล้วก็มีเตารีดไอน้ำให้นะคะ ตรงนี้ให้ไปหมดเลย แถมไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือเนี่ยมีถังขยะที่เป็นตะกร้าหวาย ก็แถมให้ด้วยนะคะ เรามาดูตู้กันค่ะ ตู้มี4ชั้นนะคะ เนี่ยชั้นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ มี4ชั้นนะคะ โอเคไหม ทีนี้อันนี้คือพัดลมกับเครื่องรีดผ้าไอน้ำเราก็แถมให้ ทีนี้เราจะเข้าไปดูในห้องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสร็จก็จะมีกะละมังกับถังไว้ให้อันนึง แล้วก็มีอันนี้คืออ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้านะคะ น้ำก็ไหลแรงดีนะคะ อ่างล้างหน้านะคะ โอเค แล้วก็มีชุดไม้กวาดสีชมพูให้อันนึงนะคะ อันนี้เป็นตู้อาบน้ำค่ะ เป็นตู้ shower นะคะ ตู้ shower ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้า เสร็จลุงก็เอาตะกร้าผ้าให้ไว้เลยค่ะ คุณจะอยู่2คนหรืออยู่กี่คนเราให้ตะกร้าผ้าคุณ2ใบค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้คือให้ตะกร้าผ้าเลยนะ แล้วก็มีเก้าอี้สูงกับเก้าอี้เตี้ยก็ให้ แล้วก็พรมนะคะ พรมนี่ก็จะเอาไว้ปูในห้องน้ำว่าแล้วมันแห้งหรือยังเนี่ย พรมยังไม่แห้งดีนะคะ ยังไม่แห้งดีแต่ว่าก็น่าจะปูได้ นะคะ เบื้องต้นเสร็จก็จะปูพรมแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ปูพรมแบบนี้ นี่เห็นไหมคะ ปูพรม ตรงนี้เก้าอี้ก็เก็บไปเลยค่ะ เก้าอี้นี่ก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้งานยังไงนะ แต่เรามีไว้ให้ค่ะ นี่ค่ะ โอเค เรามีเก้าอี้ให้2ตัวนะคะ มีเก้าอี้ให้2ตัวแล้วก็มีพรม เบื้องต้นเสร็จผมจะปูพรมให้ นี่ค่ะ เราปูพรมให้นะคะ เพราะว่าเวลาเราออกมาจากห้องน้ำอะค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราออกมาจาก shower ยังไงเสียเราก็จะต้องเขาเรียกนะ เราก็จะตัวเปียกอะนึกออกไหมแล้วพื้นห้องน้ำมันเป็นแบบพื้นแห้งอะเสร็จลุงก็เลยเอาพรมไว้ซับน้ำให้นะคะ เบื้องต้นก็เนี่ยค่ะ เราก็มีพรมให้2ผืนนะคะ มีพรมไว้สำหรับซับน้ำให้2ผืน ก็แล้วแต่คุณจะดีไซน์นะคะ ว่าจะวางตรงไหน ตรงนี้ก็มีขันให้ด้วยนะคะ น้ำยาล้างห้องน้ำใช้ไม่หมดก็เอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็ในส่วนของ กะละมังแล้วก็ถังนะคะ แล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกแบบไหนนะคะอ่ะปิดไฟห้องน้ำนิดนึงค่ะ ต่อไปเรามาดูนี่ค่ะเสร็จลุงมีตู้เพิ่มมานะคะ มีตู้ขาวให้1ตู้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตู้หน้าทีวีนะคะ เป็นตู้หน้าทีวีที่เสร็จลุงเอาเข้ามุม ตัวนี้ built-in เป็นตัวที่มาพร้อมกับโครงการ มีแอร์2เครื่องนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาหมีสำหรับวางแก้วน้ำนะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้อัดเนาะ เวลาโดนน้ำมันอาจจะบวมได้นะคะ แล้วก็มีสายปลั๊กให้ด้วยนะคะ ทีวีนะคะ ทีวีนี่เป็นทีวี 43 นิ้วนะคะ ทีวี 43 นิ้วของ LG นะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพุทธชินราช แล้วก็หลวงพ่อศรีโพธิ์ดำชนะมานะคะ ผ้าม่านก็ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ส่วนโซฟาสีขาวตัวนี้เป็นตัวที่โครงการให้มา แล้วเสร็จก็ให้หมอนคิตตี้2ใบ แล้วก็มีตุ๊กตาหมีน้อย ตุ๊กตาหมีมีรอยจูบด้วยให้นะคะ มาดูห้องนอนกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันก่อนแล้วเราค่อยมาดูห้องนอนผ้าม่าน Sayrung ติดแบบ2ชั้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะผ้าม่าน2ชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูอีกทีนึงตอนที่ท้ายคลิปนะคะ จะดึงให้เห็นผ้าม่านหนา ให้ดูอีกทีนึง อันนี้คือผ้าม่านนะคะ อันนี้คือวิวหลังห้องนะคะ วิวหลังห้องสบายตามากเลยค่ะ เพราะว่า เขาดีไซน์กระจกเป็นสีเขียวค่ะ มันก็เลยสบายตา ทีนี้เรามาดูระเบียงหลังห้องนะคะ นี่ค่ะ ระเบียงหลังห้องเนาะ ระเบียงหลังห้องกับวิวหลังห้องเย็นมากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ แต่ไม่ร้อนเลยค่ะ อยู่ในห้องนี้สูงไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนะ สบายมากค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือตัวกรวยรองน้ำ condense แอร์นะคะ เพราะว่ามันรั่ว มันมีรั่วหน่อยนึง Sayrung ก็เลยดีไซน์กรวยมาลอง เพราะว่าบางทีแอร์มันเย็นมากๆ มันควบแน่นนะคะ แล้วมันเข้า condense ไม่ทันอ่ะ มันเข้าท่อไม่ทันนะคะ มันก็จะหยด Sayrung ก็เลยดีไซน์ไว้ให้ ส่วนเครื่องซักผ้าเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องซักผ้าขนาด 14 กิโลมีผ้าคลุมให้ด้วย เดี๋ยวดึงผ้าคลุมออกก่อน เป็นเครื่องซักผ้าขนาด 14 กิโลของ Haier นะคะ เป็นแบบฝาบน 14 กิโลของ Haier สามารถซักผ้านวมได้เลยนะคะ Sayrung ซื้อมาเพื่อสะดวกในการซักผ้านวม เพราะว่ามันเป็นเตียง 5 ฟุตนะคะ เตียงนอน 5 ฟุตเนี่ย มันก็จะต้องมีผ้านวมถูกไหม แล้วเรามีห้องแอร์ยังไงเราก็ห่มผ้า Sayrung ก็เลยดีซื้อเครื่องซักผ้ามา ให้แบบตอบโจทย์ไปเลยว่าคุณสามารถที่จะซักผ้านวมได้นะคะ โอเค อันนี้คลุมเครื่องซักผ้าไว้ให้ก่อนนะ ผ้าคลุมเครื่องซักผ้าเขาให้นะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าคลุมเครื่องซักผ้าก็แถมให้นะคะ อันนี้คือระเบียงนะคะ มาดูวิวระเบียงค่ะ วิวระเบียง อันนี้คือวิวตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ เนี่ยค่ะ ที่จอดรถก็มีค่ะ ที่จอดรถมีแบบ เยอะค่ะ มีที่จอดรถเยอะ อันนี้เป็นกระจก2บาน เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดู อันนี้คือพื้นที่รอบนอกวิวระเบียงนะคะ ที่เรามองจากระเบียงนะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม ตรงนู้นมองไปก็จะเห็นทะเลนะ มองไปเห็นทะเล แต่ช่วงนี้คือคุณชงโครเขาบานะคะ ก็สวยสดงดงามตามท้องเรื่องอะนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูอีกมุมหนึ่งของวิวระเบียงนะ เนี่ยค่ะ วิวระเบียงนี่ประตูจะเปิดทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ คือห้องของเรานี่คือ 40 ตาราง 40.5 ตารางเมตรนะคะ ทีนี้เรามาเข้าข้างในบ้านกัน ทีนี้ถ้าถ่ายห้องจากมุมของเราถ่ายมาจากระเบียงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราถ่ายมาจากมุมของระเบียง นี่เห็นไหม นี่คือห้องด้านในที่เราถ่ายจากมุมของระเบียงนะคะ โอเคไหม นี่ค่ะ กว้างขวาง OR มากเลยนะคะ อยู่ 4-5 คนได้สบายเลยอะ่ะ เดินไม่ชนกันหรอกค่ะ มาดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะ มาดูห้องนอนนะคะ ห้องนอนนะคะ Sayrung ให้ผ้าปู ให้เตียงนอน ให้ผ้าปู ให้หมอน ให้ครบเซตนี่ค่ะ เซตที่ปูอยู่นี่ให้หมดเลยนะคะ มาหมดเลย ส่วนเตียงเนี่ย เตียงนอนเนี่ย เตียงนอนตัวเนี้ย ทางโครงการเขาให้มา แต่ว่าเราซื้อที่นอนมาใส่นะคะ Sayrung เอาที่นอน5ฟุตให้เรียบร้อยแล้ว ในห้องนอนก็มีแอร์ตัวหนึ่งนะคะ ข้างนอกก็มีแอร์ตัวหนึ่งมีแอร์ทั้งหมด2ตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตู้เสื้อผ้ากัน อ่ะ ไปดูด้านนี้ก่อน โอเค นี่ค่ะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยว Sayrung ไปเปิดตู้เสื้อผ้าให้ดูนะคะ โอเค มีความเป็นส่วนตัวในเรื่องของห้องนอนนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ Sayrung มีแถมไม้แขวนเสื้อไว้ให้ด้วยนะ ส่วนปลอกหมอนข้างไง Sayrung ไม่ได้ใส่นะคะ เพราะ Sayrung ไม่ใช้หมอนข้าง ถ้าใครใช้หมอนข้างก็นี่เลยค่ะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้านะคะ Sayrung แถมไม้แขวนเสื้อไว้ให้แล้ว6โหลนะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นปลอกหมอนข้างนะคะ แล้วหมอนข้างก็อยู่ข้างบนนะคะ มีหมอนหนุนให้2ชุด ชุดหนึ่งอยู่ข้างบน แล้วชุดหนึ่งใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ชุดนี้จะเป็นแบบสูง หมอนมันสูงอะค่ะ ส่วนข้างบนเป็นหมอนเตี้ย ไม่รู้ว่าชอบหมอนเตี้ยหมอนสูงก็เลยให้ไว้ทั้ง2แบบเลยนะคะ นี่คือตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้คือติ๊กที่นอนค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไลฟ์วิวที่นอน ทีนี้เรามาดูค่ะ ที่ห้องนอนเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างรับลมได้นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ เปิดหน้าต่างรับลมนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างรับลมค่ะ ค่ะ นี่ถ้าเราเปิดหน้าต่างรับลมทั้งประตูระเบียง แล้วก็ทั้งหน้าต่างห้องนอนนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ คุณขา นอนกลางวันนี่คุณไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ ลมพัดเย็นผ้าม่านปลิววิววิวเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ นี่คือวิวห้องนอนที่เราเปิดผ้าม่านนะคะ ที่เราเปิดผ้าม่านแล้วเราก็เปิดหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็คือวิวที่เราเปิดผ้าม่านระเบียงห้องนั่งเล่นนะคะ วิวที่เราเปิดหน้าผ้าม่านแล้วก็เปิดประตูระเบียงนะคะ โอเคไหมนี่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยว Sayrung จะปิดประตูระเบียง ปิดประตูหน้าต่าง ปิดม่านอะไรให้ดูเสร็จสรรพเรียบร้อยว่าปิดแล้วเป็นยังไง โอเคไหมโอเค เราปิดประตูระเบียงกัน โอเค นี่ค่ะ ปิดประตูระเบียงกันเอื้อมมือ ดึงค่ะ ดึงเบาๆนะ โอเค ทีนี้เราก็จะปิดม่านค่ะ ปิดม่านกันเถอะเรา นี่ค่ะ Sayrung กำลังปิดม่านอยู่นะ โอเค เดี๋ยวจัดทรงม่านให้สวยๆโอเคค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ ปิดฝาตู้ก่อน เนี่ยค่ะ ม่าน อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟห้องนอนนะ รอแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยว Sayrung เปิดไฟห้องนอนให้ชม นี่ค่ะ เปิดไฟห้องนอนเรียบร้อยแล้ว นี่คือไฟห้องนอนมี2ดวงนะคะ แล้วก็นี่คือผ้าม่านในห้องนอนนะคะ ผ้าม่านในห้องนอนนะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปิดผ้าม่านที่ระเบียงนะคะ นี่ เราปิดผ้าม่านที่ระเบียง ปิดประตูระเบียงแป๊บนึง ล็อกเลยค่ะ ล็อกเลย เพราะว่า Sayrung กำลังจะส่งมอบห้องให้ผู้เช่าแล้ว ผู้เช่าเนี่ยเช่าถึงแค่เดือนมิถุนายน 2564 นะคะ เช่าถึงแค่พฤษภา 2564 นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูผ้าม่านโปร่งก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ อันนั้น Sayrung ดึงทึบไปหมดเลย อันนี้คือผ้าม่านโปร่งจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ อันนั้นทึบไปละ เดี๋ยวเราจะดึงทึบให้ดูนะคะ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ Sayrung จะทรงผ้าม่านอยู่ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเก็บผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ผ้าม่านเนี่ยเข้ากับสีห้องเลยค่ะ นะคะ โอเคเนาะ ตอนนี้ Sayrung พาทุกคนชมคอนโดไมอามี่บางปู Beach Front Condo ห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 40.5 ตารางเมตร เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านในแบ่งเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นดูทีวีนะคะ ตรงกลางเป็นห้องน้ำ แล้วก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์อยู่ตรงกลางนะคะ มุมนี่ก็จะเป็นมุมที่เราจะสามารถจะวางโต๊ะอาหารหรือวางอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็โซนทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ โอเคไหม เบื้องต้นครบถ้วนสมบูรณ์นี่ห้องน้ำนะคะ Sayrung ปิดประตูห้องน้ำแป๊บหนึ่ง นะคะ โอเค นี่ค่ะ ห้องน้ำ เรียบร้อยตอนนี้ Sayrung รีวิวคอนโดไมอามี่บางปู Beach Front Condo เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อคอนโดไมอามี่บางปู Beach Front Condo นะคะ ขนาด 40.5 ตารางเมตรนะคะ Sayrung ขายทั้งแบบเช่าซื้อหรือว่าให้เช่านะคะ แล้วก็ขายเงินสด แล้วก็ขายแบบว่าคุณก็เอาไปกู้ต่อกับธนาคารนะคะ ขายทุกรูปแบบนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถโทรหา Sayrung ได้เลยที่ 066-046-4198 ค่ะ เหตุผลที่ Sayrung ขายเหรอคะ Sayrung มีสวนที่นครนายกเป็นสวนมะยงชิดนะคะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อมะยงชิดเนี่ย โทรหา Sayrung ได้เหมือนกันนะคะ ที่เบอร์นั้นเลยค่ะ 066-046-4198 Sayrung อยากไปอยู่สวนมะยงชิดค่ะ อยากคือเราอายุมากแล้วอะ Sayrung ก็ 43 แล้วอะ Sayrung ก็แบบว่าโสดด้วย Sayrung ก็เลยแบบอยากไปอยู่บ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung ที่นครนายกค่ะ ก็เลยตัดสินใจขายคอนโดแล้วก็ปล่อยเช่านะคะ ซึ่งถ้ามันยังขายไม่ได้เราก็จะปล่อยเช่าไปก่อน แต่ถ้าขายได้ก็คือขายเลยนะคะ ขายก็คือแล้วแต่คนซื้อเลยค่ะ ว่าคุณสะดวกที่จะซื้อแบบไหนนะคะสำหรับเราไม่มีปัญหาค่ะ ห้องกว้างขวาง OR มากเลยนะคะ 40.5 ตารางเมตรเนี่ยค่ะ ของทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้ Sayrung ขายให้หมดเลยนะคะ ไม่เอาออกไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ยกให้หมดเลยค่ะ คุณแบบว่าแค่เก็บกระเป๋า แค่กระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย โอเคไหมคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ